สวัสดีครับผมสวัสดีเพื่อนสมาชิกทุกท่านครับที่กดติดตามในช่องเตอร์เด็กเลี้ยงวัวทุกท่านครับ วันนี้จะพาเพื่อนๆมาตัด กิ่งทุเรียนเล็กครับ เป็นกิ่งทุเรียนเล็กเพิ่งปลูกครับอายุประมาณ1ปีครับ ครับนี่ครับซื้อต้นพันธุ์ต้น150มาปลูกนะครับแล้วก็ ปลูกไปผมว่าน่าจะไม่ถึงปีที่แล้วครับแต่ว่าด้วยความที่มันได้ปุ๋ยนะครับ มันก็ จะเดินเอาออกอ้ามนะครับแหล่ตรงสูงนี้นะครับ ตอนนี้ประมาณ สูงประมาณ1เมตร70 80เซนได้แล้วครับ แต่วันนี้ผมจะ มาตัด กิ่งล่างนะครับโอก เพื่อที่จะ ให้เขาได้ เลี้ยงกิ่งใหญ่นะครับผมเว้นกิ่งล่างนะครับ กิ่งล่างจากโคน จากพื้นดินไปประมาณนะครับ ก็80ถึง90เซนนะครับ ก็กิ่งเล็กๆแบบนี้เราตัดออกได้เลยครับเพื่อนๆครับ นะครับ เดี๋ยวก็จะมีทรงใหญ่กว่านะครับทรงไม้แล้วก็ใหญ่กว่านะครับ กิ่งเล็ก ๆ แบบนี้ คือเรา ตัดออกไปได้เลยครับ เราตัดออกไปได้เลยนะครับเพื่อที่จะให้เขาได้แตกกิ่งไหม แล้วก็เหลือออกกิ่งที่สวยกว่านี้นะครับ60เซนนะครับ80เซนหรือ1เมตรก็แล้วแต่เพื่อนเพื่อนชอบนะครับ คือถ้าว่าดีนะครับผมก็จะตัดออกนะครับนี่ครับ นะครับ และนี่ แล้วก็เอาไว้นะครับ ตามที่กิ่งนี้เลยนะครับ ก็จะเห็นว่ากิ่งที่ผมเอาไว้นี้มีความสวยงามนะครับ มีความสวยงามมีความใหญ่นะครับ นี่ครับส่งมัน ก็ประมาณ80เซนครับ นี่ครับผลหลังจากตัดไปแล้วมันก็กิ่ง ตอนลำต้นมันจะโล่งนะครับ ด้านหลังแล้วก็ นี่ครับ ก็กิ่งด้านบนมีความใหญ่ดีนะครับก็ใช้จัดเด็กเป็นกิ่งนี้เลยนะครับ ใช้จัดเด็กเป็นกิ่งนี้เลยนะครับ แล้วก็เนี่ยครับกิ่งต่อไปจัดต่อไปมันก็มีความใหญ่นะครับเห็นไหมครับนี่ครับนิ้วชี้ผม